ที่ทุ่มรักไปที่ไหน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เกี่ยงกันวุ่นวายใครใครก็ไม่รัก มามารับไม่รับไว้หน่อยช่วยทีอ้าวโยนความรักที่เราช่วยกอดไว้ทีมามา oh baby วันนี้ฉันจะเหวียงให้ทั้งใจ มามารับไม่รับไว้หน่อยละกันอ้าวไม่มี ใครเล่นด้วยเลยฉันทุ่มรักไปน่าช่วยเห็นใจ มาเล่นรักบี้ด้วยกันแย่ไม่ได้อย่างนี้เซ่โธ่ใครๆก็ทิ้งขว้าง คิดแล้วมันก็เข้าท่า ถ้าใครมา take care ให้ใจเข้าที่ เข้ามาหน่อยเข้ามา come on now ก็อยากโดนคนมา crazy
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Are you ready? One two three ใครจะเอากับฉันบ้าง